ลูฟี่ร่วมมือกับซาโบกับการประกาศสงครามครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดที่จะต่อกรกับฝั่งรัฐบาลโลก สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง และก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลย ก็เรียกได้ว่านะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยตามปกคลิปเลยใช่ไหมก็คือลูฟี่จะร่วมมือกับซาโบนะครับจริงๆเขาลางเนี่ยที่2คนนี้มันจะต้องร่วมมือกันในอนาคตเนี่ยผมบอกเลยแหละว่านะครับมันก็แทบจะ 100% อยู่แล้วนะครับที่2คนนี้ยังไงก็แล้วแต่นะครับด้วยความเป็นพี่น้องร่วมสาบานในอนาคตนั้น มันก็ต้องมีศึกมีภารกิจหรืออะไรนะครับที่มันเกี่ยวโยงกันทำให้พวกเขาทั้งสองคนนี้จะต้องร่วมมือกันในการต่อสู้นะครับสักศึกศึกหนึ่งซึ่งแน่นอนจากมังงะวันพีชในตอนที่ 1085 ก็แทบจะเป็นการยืนยันนะครับ 99.99% เลยนะครับอันนี้ผมกล้าฟันธงเลยนะว่านะครับลูฟี่กับซาโบทั้งสองคนนี้นะครับจะต้องมีการร่วมมือกันแน่นอนในการต่อกรท่านอิมนะครับเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยมันมีจุดเชื่อมโยงกันแล้วงานในการร่วมมือกัน ก็อย่างที่ทุกคนนั้นรู้กันดีแหละครับว่าราชาคอบรานะครับที่เป็นพ่อของวีวีนั้นนะครับก็เสียชีวิตไปที่งานประชุมริเวอรี่นะครับโดยมีเบื้องหลังนะครับก็คือท่านอิมกับห้าผู้เฒ่านี่แหละทำการสังหาร แต่ก่อนนะฮะที่ราชาคอบรานั้นจะสิ้นใจนะครับนึกว่าหนังจีนนะครับปกติหนังจีนเนี่ยขอฝากลูกฝากเมียข้าด้วยแล้วก็กระอักเลือดใช่ไหมแต่ราชาคอบรานั้นนะครับทำในสิ่งที่แตกต่างออกไปนะครับไม่ได้ฝากลูกฝากเมียแต่นะครับฝากสิ่งหนึ่งที่เป็นเจตจำนงแห่งดีนะครับเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยก็ได้มีการเฉลยใช่ไหมว่าราชาคอบรานั้นเนี่ยก็คือเป็นลูกหลานของคนตระกูลดีนะครับโดยเป็นลูกหลานนะครับของเนเฟตาลีดีลิลลี่นั่นเองนะครับก็เลยทำให้เป็นคนของตระกูลดีด้วยเช่นกัน ซึ่งก่อนที่ราชาคอบรานั้นจะเสียชีวิตใช่ไหมก็ทำการฝากฝังซาโบเอาไว้ให้ไปบอกลูฟี่กับวีวีว่าทั้งสองคนนี้มีชื่อดีเหมือนกัน และแน่นอนทั้งสองคนนี้นะครับมีเจตจำนงแห่งดีด้วยเช่นกัน แล้วก็มีการพูดแหละครับว่าให้ปกป้องโพนิกิฟเอาไว้นะครับแล้วก็บอกอีกแหละครับว่านะครับจงโบกสะบัดธงประกาศให้โลกได้รับรู้ถึงรุ่งอรุณใหม่นะครับแล้วก็เป็นการฝากครั้งสุดท้ายก่อนจะเสียชีวิตไป ซึ่งอันเนี้ยเป็นจุดที่สำคัญมากๆเลยนะครับเพราะว่าเจตจำนงแห่งดีในตอนนี้เป็นศัตรูนะครับต่อพระเจ้าหรือว่าท่านอิมนะครับจึงทำให้นะครับอนาคตเราคงจะได้เห็นนะครับลูฟี่ในการมาต่อกรกับท่านอิมแน่นอนนะครับแต่ก่อนที่ไปต่อกรนั้น แน่นอนคนที่ต้องไปบอกข่าวเรื่องนี้ไปบอกข้อมูลตรงนี้นะครับก็คือซาโบนั่นเองที่สามารถหลบหนีนะครับกับการโจมตีของท่านอิมมาได้นะครับแต่ก็เกือบไม่รอดนะ ซึ่งแน่นอนซาโบที่ไปเจอนะครับกับทางด้านลูฟี่ก็ต้องไปบอกเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นครั้งนี้นะครับซึ่งลูฟี่เป็นคนที่รักเพื่อนนะครับพวกพ้องตัวเองสุดๆเลย เมื่อเห็นนะครับว่าราชาคอบรานะครับที่เป็นพ่อของวีวีที่เปรียบเสมือนนะครับเป็นเพื่อนของตัวเองสุดๆอย่างนี้เนี่ยต้องตายลงไปนะครับด้วยฝีมือของพวกท่านอิมนะครับลูฟี่ไม่ยอมแน่นอนลูฟี่นั้นจะต้องไปแก้แค้นและจะต้องสืบสานนะครับเจตจำนงแห่งดีของตนเองให้ประสบความสำเร็จให้ได้ ซึ่งอย่างที่ทุกคนนั้นก็รู้กันดีนะครับว่าฝั่งคณะปฏิวัตินั้นนะครับก็มีเป้าหมายของตนเองที่ชัดเจนอยู่แล้ว ที่จะโค่นล้มเผ่ามังกรฟ้า ซึ่งผู้ที่อยู่เบื้องหลังเผ่ามังกรฟ้าจริง ๆ ก็คือ5ผู้เฒ่า แล้วก็ท่านอิมนะครับก็เลยไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนะครับที่ซาโบนั้นจะต้องร่วมมือกับลูฟี่แน่ๆในอนาคตในการจัดการฝั่งรัฐบาลโลกนะครับอีกทั้งซาโบ ก็คงอยากจะตอบแทนนะครับบุญคุณและการของราชาคอบรานะครับที่ช่วยเหลือเขาเพราะหากว่าราชาคอบรานั้นไม่ยอมนะครับเอาตัวตัวเองบังเพื่อเสียชีวิตไปนะครับไม่แน่เหมือนกันซาโบนั้นก็คงอาจจะไม่สามารถรอดชีวิตหนีออกมานะครับกับการโจมตีของ5ผู้เฒ่าแล้วก็ทางด้านของท่านอิมลงไปได้ซึ่งก็แน่นอนนะครับสำหรับภารกิจครั้งนี้นะครับมันคงไม่ได้มีแค่ลูฟี่กับซาโบเท่านั้นหรอกมันก็ต้องมีคณะปฏิวัติคนอื่นด้วยนะครับเด่นๆเลยนะครับดราก้อนนะครับซึ่งหนนี้เราคงจะเห็นดราก้อนนะครับในการสู้นะครับแบบจัดหนักจัดเต็มแล้วล่ะครับเพราะว่าหลังจากที่คณะปฏิวัตินั้นประกาศสงครามไปอย่างชัดเจนนะครับกับฝั่งรัฐบาลโลกหลังจากนั้นนะครับซาโบของเรานั้นก็ได้รับการอวยยศใช่ไหมเป็นจักรพรรดิเพลิงใช่ไหมเป็นตัวความหวังนะครับของฝั่งคณะปฏิวัติดราก้อนที่เป็นโนหนึ่งในตอนนี้นะครับถ้าอยากจะย้ำนะครับเจตจำนงของตัวเองให้ชัดเจนว่าพวกเขานั้นนะครับพร้อมจะช่วยเหลือประชาชนพร้อมจะเป็นตัวแทนในการออกหน้าในการต่อสู้เพื่อประชาชนวันนี้นี่แหละดราก้อนนั้นนะครับก็จะต้องแสดงให้เห็นถึงความสามารถและพลังของเขาและเอาจริงๆนะถ้าดูจากพลังความสามารถหรือนะครับที่มันแบบสายโดยตรงในการต่อสู้จริงๆผมว่าดราก้อนนั้นนะครับถ้าแบบว่าเก่งจริงๆนะตามที่แบบว่าหลายคนเฝ้ารอมันก็ควรจะต่อสู้กับท่านอิมนะครับในฐานะนายใหญ่ปะทะนายใหญ่feeling แบบนั้นเลยนะครับอาจจะเป็นนะครับทางด้านของดราก้อนร่วมมือกับลูฟี่ในการต่อกรท่านอิมก็ได้นะครับเพราะตอนนี้ท่านอิมเนี่ยผมก็ค่อนข้างมั่นใจนะว่ามันโหดมากๆแน่นอนในฐานะผู้ที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนะครับของโลกวันพีซแต่หลักๆตอนนี้นะครับเราก็ต้องไปรอดูสถานการณ์อีกทีแหละครับว่าซาโบนั้นนะครับจะไปแจ้งข่าวเรื่องนี้กับลูฟี่ยังไงต่อนะครับเพราะเอาจริงๆแล้วนะราชาคอบราเนี่ยพูดกับซาโบมากกว่าที่คนอ่านได้เห็นนะแต่ว่าอาจารย์โอดานั้นนะครับทำการปิดข้อความนั้นเอาไว้ซึ่งแน่นอนนะครับมันเหมือนเป็น hint ละกันนะครับหรือนะครับเป็นสิ่งที่จะเฉลยในอนาคตและจะเป็นส่วนสำคัญของเรื่องแน่นอนนะครับเกี่ยวกับเจตจำนงแห่งดีที่เป็นภัยต่อพระเจ้านะครับซึ่งถ้าหากซาโบนั้นได้ไปเจอกับลูฟี่จริงๆนะครับซึ่งถ้าให้ผมเดานะก็น่าจะหลังจากเกาะเอเคสนี่แหละเราคงจะได้รู้นะครับเกี่ยวกับความหมายของดีนะครับที่มันชัดเจนขึ้นแน่นอนนะครับเพราะในท้ายที่สุดแล้วผมเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องนะครับเรื่องราวของโปเนกิฟหรือความหมายของดีอะไรก็แล้วแต่ส่วนตรงนี้เนี่ยมันควรจะใกล้เฉลยได้แล้วนะครับเพราะว่าถ้าเข้าสู่ภาคสุดท้ายจริงๆมันต้องเป็นการปูบทบาทใช่ไหมว่าจะไปเจอกับศัตรูนั้นนะครับด้วยเหตุความแค้นด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งไอ้เจตจำนงแห่งดีนี้จะมีส่วนสำคัญแน่นอนในอนาคตนะครับคืออย่างน้อยๆนะครับเป็นจุดชนวนที่สำคัญและกันในการก่อสงครามกับฝั่งรัฐบาลโลกและเราก็ต้องอย่าลืมด้วยนะครับว่าอย่างลอเนี่ยก็สนใจด้วยนะเกี่ยวกับเรื่องนะครับความหมายของดีนั่นคืออะไรเขาก็อยากจะรู้ได้เช่นกันมันก็เหมือนเป็นการเชื่อมโยงหรือเปล่านะครับที่อาจจะทำให้เราได้เห็นลอนั้นนะครับมาร่วมมือด้วยนะครับซึ่งถ้าประเมินจากความสามารถในตอนนี้เนี่ยของลูฟี่นั้นนะครับมันก็ระดับจักรพรรดิไปแล้วนะครับความแข็งแกร่งความเก่งนั้นเชื่อว่าหลายคนนั้นก็คงนะครับจะไม่ดูแคลนในตัวของลูฟี่แล้วนะครับซึ่งสามารถต่อกรกับคนระดับจอมพลเรือได้แน่ๆแพ้ชนะไม่รู้นะแต่ต่อกรได้แน่นอนนะครับในฐานะจักรพรรดินะครับอย่างลูฟี่ แต่จะไปสู้กับท่านอิมได้หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไปรอดูกันอีกทีนะครับก็ด้วย step การวางไว้เป็นบอสขนาดนั้นมันประเมินยากแน่ๆนะครับถ้าเราไม่ได้เห็นพลังนะครับแต่แน่นอนนะครับว่ามันก็เหมือนเป็นการเปิดมิติใหม่แล้วกันนะครับของวันพีซนะครับที่เราจะได้เห็นนะครับผู้ที่อยู่เบื้องหลังตัวจริงและไอ้เบื้องหลังคนนี้นะครับเป็นคนมาจาก800ปีที่แล้วด้วยนะครับจุดนี้น่าสนใจนะว่าท่านอิมนั้นนะครับถ้ามาจาก800ปีที่แล้วจริงๆเฮียแกมายังไงข้ามเวลามาหรือเป็นพลังของผลโอเปโอเปหรือเปล่านะครับที่ทำให้ตนเองนั้นมีชีวิตอมตะถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับก็คงจะเป็นเรื่องยากน่าดูเลยนะครับที่ลูฟี่กับซาโบทั้งสองคนจะร่วมมือกันนะครับในการต่อกรกับท่านอิมนะครับเพราะแน่นอนนะครับว่าเจอคนที่เป็นอมตะนั้นคงเป็นอะไรที่มันยากมากๆและผมก็แอบกลัวนะมันจะเหมือนแบบดราก้อนบอลอย่างเงี้ยตอนที่ว่าคูริลินตายใช่ไหมแล้วโกคูนั้นนะครับก็ได้เป็นซูเปอร์ไซย่ากลัวเหลือเกินนะว่าซาโบจะสังเวยชีวิตหรือเปล่าในการต่อกรกับท่านอิมนะครับในอนาคตเพื่อให้ลูฟี่ของเรานั้นระเบิดพลังเป็นร่างเกียร์6หรืออะไรก็แล้วแต่ในอนาคตในการต่อกรท่านอิมถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆผมว่ามันก็จะดูน่าเศร้านะลูฟี่นะครับสูญเสียพี่ชายของตัวเองอย่างเอสไปแล้วถ้าจะมาสูญเสียซาโบอีกนะครับคงเป็นอะไรที่มัน dark น่าดูแต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับผมเชื่อว่านะครับหากมีการต่อสู้กันจริงๆนะครับก็คือกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางในฐานะจักรพรรดิหรือนะครับพวกเจตจำนงแห่งดีนะครับร่วมมือกันกับพวกคณะปฏิวัตินะครับอาจจะเป็นอะไรที่มันสงครามที่ใหญ่มากๆเลยกับการต่อกรนะครับของฝั่งโจรสลัดพลเรือนนะครับปะทะกับฝั่งรัฐบาลโลกคงจะเป็นสงครามที่ใหญ่นะครับสมคำที่อาจารย์โอดาบอกนะครับว่าจะเป็นสงครามที่ใหญ่เท่าที่เคยมีมาผมว่าถ้าแบบเนี้ยแม่งก็คือใหญ่จริงๆเลยนะเพราะมันจะเป็น3ขั้วอำนาจในปัจจุบันนี้โลกวันพีซนะครับในการโจมตีกันตะลุมบอลกันนะครับแต่จะเป็นขั้วอำนาจนะครับที่มันใหญ่กว่าเมื่อสงครามมารีนฟอร์ดแน่นอนฝั่งขั้วอำนาจนะครับคณะปฏิวัตินะครับฝั่งขั้วอำนาจของจักรพรรดิปะทะนะครับกับฝั่งขั้วอำนาจอย่างฝั่งรัฐบาลโลกนะครับแหมแค่คิดก็น่าสนใจแล้วคงจะเป็นการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็คุ้มค่าสมการรอคอยมากว่า20 ปีนะครับและไม่รู้จบกี่ปีนะอาจจะ30 ปีก็ได้ใครจะไปรู้นะครับไม่ได้หมายถึงว่า30 ปีนับตั้งแต่วันนี้นะทั้งหมดตั้งแต่มีวันพีชมาอาจจะครบรอบ30 ปีจบก็ได้นะครับซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆก็คงจะเป็นเลขที่สวยและทำให้แฟนคลับวันพีชเรานั้นนะครับก็คงได้ฟินนะครับกับการจบที่สวยงามของวันพีชแต่เราก็ต้องไปรอดูอีกทีว่าจะเป็นยังไงเพราะท้ายที่สุดแล้วนะครับถ้าลูฟี่ร่วมมือกับซาโบจริงๆนะครับคงได้เห็นนะครับอะไรที่แบบว่าน้ำตาไหลนะแฟนคลับวันพีชแน่นอนหรือการต่อสู้นะครับที่เป็นการ combo กันนะครับของ2คนนี้ด้วยพลังผลปีศาจคงเป็นอะไรที่มันตะการตานะครับและทำให้แฟนคลับวันพีชนั้นตื่นเต้นแน่นอนกับการต่อสู้เพราะตอนนี้ซาโบก็เก่งขึ้นเยอะลูฟี่ก็เก่งขึ้นเยอะนะครับพลังมันระดับไม่ธรรมดาไปแล้วทุกคนนั้นก็ลองคอมเมนต์แสดงความเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้และหากใครนั้นนะครับยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวคลิปพรุ่งนี้นะครับก็มีอีกนะจะลงตอนเช้าสำหรับวันพีชนะครับหลังจากที่ได้อ่านตอนใหม่แล้วและนะครับก็เดี๋ยวจะมีนะครับของดาบพิฆาตอสูรด้วยในตอนหน้าก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ